หรือทางโทรศัพท์ทางอะไรต่างๆนะคะก็ไม่เห็นบ้านโนนบ่อหวายได้ ประมาณว่าเออตรงนั้นไม่พร้อมตรงนี้ไม่มีอะไรต่างๆคือถือว่าท่านผู้บริหารท่านได้บริหารจัดการนะคะบริหารเข้ามาก่อนแล้วค่อยลงไปเยี่ยมนะคะซึ่งวันนี้เราก็ได้ลงมาและในส่วนหนึ่งนะคะเราก็ได้มาดูได้มาสอบถามนะคะ
ชี้วัดที่ชัดเจนหลักสูตรแต่ได้มาแล้วค่ะยกว่าได้มาแล้วเรียนปหนึ่งก็แต่ก็รออีกหลาย เพราะว่าเราเป็นโรงเรียน
นะคะก็คือการจัดการเรียนการสอน เพราะนะคะนักเรียนที่มาอยู่กับเรา นักเรียนที่อยู่ในความ
แบบทดสอบจะมาแบบนี้นะ ไปในทิศทางยังไงนะคะตัวชี้วัดเราจะได้จัดได้ถูก
สองเดือนครั้ง
ใช่ใช่
ยังไงเขาก็ต้องมาจ่ายให้เราเอาสมาคิดแบบถูกๆหัวละสามสิบบาท
ค่ะ
หนูก็ได้แล้ววันหนึ่งเอาสามสิบบาทก็ พออย่างอื่นเราก็ไปปลูกผักปลูกหญ้าไปด้วย
ก็นี่แหละต่อไปนะต่อยอดบริ